ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกขุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญ ทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้ คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือว่าถ้ายังมีอุปาทิเหลืออยู่ ก็จักเป็นอนาคามี บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะ สาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ
ก็ภาษาอะไรจิ้มแจ่ว
เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี
แจ่ว
อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ
ได้กินใบเพราก็ได้ ไหม
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้
นี่
สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ
ซุป
อวิชชาปัจจยาสังขารา
ฝักบัว
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย
ได้เลย
จึงมีสังขารทั้งหลาย
จาก
สังขาระปัจจยาวิญญาณัง
เรื่อง
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ
ก็ได้กินเยอะๆอร่อยมากนะกินนะกันเนาะ
เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ
กิน
ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ
เออ เออ
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ
ได้
ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน
ตอนนี้เหรอ ทำยังไงครับ
เอวะเมตัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธา สลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชฌันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
เมื่อวานนี้ก็ทะเลาะกันไงลาลาตาเลีย
เอวะเมตัสสะเกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะนิโรโธโหตีติ
ไอ้คนที่บ้าคน
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมี
มีใครเดินไปก็เสียดังๆอ่ะ ดังๆนะคนบ้า
ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้
ถ้ามีใครไปเดินไปก็เสียดังๆไงผู้ชายอ่ะพองๆอ่ะ
อานาปานสติ
ไปกำลังลาตาลีคนนึงมันบอกว่า
ภิกขุทั้งหลาย
ก็ เมื่อวานนี้มีปัญหาคนนึงนะ
อานาปานสติอันบุคคลเจริญ
ผมไม่ต้องปัญหาหรอกคนบ้านะ
กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่
นั่นไม่เห็นไหมคนไปก็คุยเสียงดังอ่ะไปคนนึงอ่ะพงๆอ่ะ
ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร
คนสมองไม่ดี
กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกขุทั้งหลาย
ใช่
ในกรณีนี้
เอานี้ก็
ภิกขุไปแล้วสู่ป่า
ไปแล้วใส่เสีย
หรือโคนไม้
สีนี้เมื่อกี้ไปอ่ะ
หรือเรือนว่างก็ตาม
สีนี้
นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ
ไอ้คนเป็นบ้างงอะไรก็ไม่รู้
ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว
ก็อะไรก็มันใส่
เมื่อหายใจออกยาว
ว่านั่น
ก็รู้ชัด
มันย้ายไปไงใส่กางเกงในมัน
ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น
<laughs>
ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น
เออ ประมาณนี้ว่ะ
เมื่อหายใจออกสั้น
มันนั้นบ้าไอ้ elephant ว่ะ
ก็รู้ชัด
elephant เหรอ
ว่าเราหายใจออกสั้น
elephant เหรอ
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ
कुमाऊं देखा था आपके हल्दी रोटी
หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก
ใส่คนมาก
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ
ठीक देखवा देख
หายใจเข้า
आई रहो।
ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่ง ปีติ
आई रहो हम मौगी के देत रहला
หายใจออก
तो कहत कहत जा
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
यही कर देखैबो पानी जाता कि सफाई मांग आए वो आई
เรา เป็นผู้รู้พร้อม เฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า
ठीक है समय नहीं किन।
ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก
एक दिन मुर्गा संग बनौले रहली उनन काई में
เธอย่อมทำการ ฝึกหัดศึกษาว่า
किन थला।
เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า
30 साल ना।
ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร
अस्सी
หายใจออก
में हाँ साल
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้
साहब बिक्री नहीं देखत रहनी।
รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
पैसा धैले बा 3-4 लाख रुपया मकान लेता
เรา เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต
दे देते रहे। पान उन शादी के
หายใจออก
तुर्की दुपुरी असर ना
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า
का
ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ ยิ่ง
तनको अगर घुमा करब ठीक है।
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษา ว่า
काफी है ना।
เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก
ये मना
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
ऐसी
เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่
एगो तो 15 रुपया के मिल
หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำ จิตให้ปล่อยอยู่
क्या भइल बा?
หายใจ ออก
चली तब सुती देखी मिलेला बाजारे में।
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็น